เปลอแล้วสปริงสีเดิมเอามาทําสีใหม่ได้นะคะนี่ก็จะเป็นสีฝุ่นพาวเดอร์โค้เป็นสีพิเศษเลยนะอันนี้จะเป็นสีเขียวน,นีออนเหมือนเขียวแบบเรืองแสงน่อยๆอ,ยอะ่ะทุกคนมันจะมีความเงาของมันนะคะเริ่มต้นสีธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่สีพิเศษนะคะคู่ละ500สําสำหรับคู่นี้จะเป็นสีพิเศษนะคะสีเขียวน,นีออนก็อยู่คู่ละ900นะคะเร็วที่สุดหนึ่งวันเอามาส่งตอน11โมงนะคะมารับช่วงสองทุ่มได้เพราะว่าร้านเปิด11โมงนะคะ อ่ะนี่ให้ดูงานก่อนก็คือมีความเงาตาแตกนะคะเงาตาแตกนะคะนี่ก็คืออยากให้ทุกคนเปรียบเทียบว,ว่าเขียวธรรมดากับเขียวนีออนมันแตกต่างกันยังไงสําหรับใครที่เบื่อสีสปริงโชกเดิมนะคะถอดมาเปลี่ยนสีกันได้นะคะหวานยิ่งกว่าลูกอมอีนะคะสีนี้ฉ่ามากแม่โอ้โหเธอหวานี๊ยบ